การสักและการลบรอยสักอะไรเจ็บกว่ากัน
เอา เอาไม่เอาเรื่อง
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเนี่ย อุ้ย
คือเราจะเจ็บอย่างนี้ไปทำไมวะ
โอ้โห
โอ้ยมันตึง โอ้ย
ใกล้เสร็จแล้วครับ ตื่นเต้นครับทุกคนมันเป็นการสักครั้งแรกในชีวิตผมบอกเลยว่าพ่อกับแม่ผมเขาก็ไม่รู้ครับถ้าเขารู้คือเขาต้องให้ผมเปลี่ยนนามสกุลครับทุกคน
แต่ลูกตำแหน่งห้ามเอาผมขึ้นเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแม่เข้ามาดู
คือเราเรามาทำเพื่อทดสอบไงว่าสัก กับลบรอยสักอันไหนแม่งเจ็บกว่ากัน
แล้วถ้ามันสวยไม่อยากลบล่ะ
มึงจะใช้นามสกุลไหน
ม่วงมี
ไม่ได้
ม่วงมีไม่รับ
พี่จะเอาตรงไหนของร่างกายเว้ย
ถ้าเป็นผมนะรายแรกในชีวิตและคิดจะลบนะอยากรู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนนะต้องเลือกจุดที่เจ็บที่สุด
ตรงไหนเจ็บสุด
ตรงนี้เจ็บปะ
ไม่เท่าไหร่ข้อพับขาเนี่ย
โอเคแล้วหลักเลยนี่แหละเลี้ยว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 เลยพี่มีส่วนไหนแนะนำบ้างครับ
ข้อพับแขนข้อพับหลังขาแล้วก็รักแร้
รักแร้คือช่วงนี้เหรอพี่
ใช่ตรงขนต้องโกนขนออกเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปจับฉลากนะครับทุกคน
ผมได้หมดเลยขออย่างเดียวอย่าจักรแร้เลย
ขอไม่เอาจักรแร้
เฮ้ยมันเป็นประสบการณ์เว้ยทุกคนจะได้รู้ครับว่าการสักและการลบรอยสักอะไรเจ็บกว่ากัน แล้วเปิดพร้อมกันนะเปิดพร้อมกันนะ
ยี่มันเด้งเข้ามือ
ผมได้หมดเลยขออย่างเดียวอย่าจักรแร้เลย
ขอไม่เอาจักรแร้
ท้องน้อย
ไอ้จักรแร้
เฮ้ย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  กูอะไรหน่อยดิข้อพับขา
พี่คิดว่าน่าจะใช้เวลาสักกี่วินาทีกี่วินาที
โอ้โห
ผมยอมรับตัวเองก็ได้ว่าผมเป็นคนที่ใจปอดแหกที่สุดผมนี่เป็นคนที่กะโหลกหมามาก
ถอนตัวไหม
ผมถอดไม่
เอาจริงกันนะ
ครับ มันเหมือนมันกรีดอ่ะมันกรีดตลอดอ่ะ
รู้สึกว่าพี่เขามือเบานะ
ก็มา โอ้ย มันราคาโอ้ยเกียว
เฮ้ยลงสีแล้วอุ้ยเส้นคมกริบเลยนะ
ไอพี่แต่ว่ามันคุ้มก่อนที่มันเจ็บสวย
สวย
แบบที่เขาใช้เข็มแบบแฮนด์โป๊นี่เขาน่าจะเจ็บมากเลยป่ะพี่
ไม่ครับแฮนด์โป๊เป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไรพี่
เนี่ยเนี่ยนี่คือจิ้มแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
อันเมื่อกี้คือเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
และและแบบที่อาจารย์หนุ่มอะ
อันนั้นก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้
โอ้ยพี่ ทำไมพี่ไม่ลองกับเขา ทำไมพี่ลองกับผม
อธิบาย
เป็นความรู้
พี่รู้จักกระทุ้งแบบแบบกระทุ้งอ่ะ
โอ้ย
อันนี้เต็มสิบเท่าไหร่เต็มสิบเท่าไหร่
อันนี้เอาไปเก้า โอ้ย
แล้วหนึ่งลาย ลายสองต้องมา
ไม่อยากลบเลย สวยมาก
เย็ดโด
พี่จะสวยจริงเลย
อารมณ์มันต้องจับแบบ แม่
เ
เห็นเหมือนหมอไหมเวลาเขาจับว่า
มันหาที่โค้งไม่เจอ
เจ็บแน่เจ็บแน่เจ็บแน่พี่
อันนี้เดี๋ยวลองเทียบความรู้สึกแล้วปอนคอยบอกพี่นะ โอ้ยโอ้ย อันนี้นะอายางความเจ็บเป็นแค่ความรู้สึกภายนอกสิ่งที่อยู่ภายในคือมดลูก เจ็บปะเจ็บปะเต็มสิบเท่าไหร่ปอน
สิบ เจ็บมากผมไม่รู้จะเอาคำไหนไอ้หนังยางพี่ไม่เจ็บเลย เอาหนังยางมาดีผมก็ได้
โอ้โห
โอ้ยตรงโค้งเนี้ยพี่เข้าโค้งแรงมากอ่ะ
เบรกเลย
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากเนี่ย อุ้ย เจ็บจริง พี่รู้ว่าตรงไหนเจ็บที่สุด
ตรงที
T กับ H E แล้วก็ตรงนี้ตรง A มั้ง
โคตรเท่
แล้วถ้าขนผมขึ้นมันก็บังรอยสักหมดเลย
ใช่
ใช่ครับ
แล้วกูสักทำไม
ผมไม่รู้ ใช่
ไม่มีใครสักเลยนะเว้ย
ใช่
แล้วมันลบได้มั้ยเนี่ยจุดเนี้ย
ลบแล้วรักษาโคตรยากนะอะไรเนี่ย
เออว่ะแล้วคิดดูถ้าตอนกูเป็นแผลแล้วเหงื่อแม่งออก
มึงก็จะเดินแบบ
หมด ความหวังนั่งน้ำ
ไม่เอาจักรแล้
เฮ้ยไอ้นี่มันของจริงว่ะไอ้นี่มันจะสักแล้วมันขำ
แต่กูเชื่อว่าพี่เขาคือคนแรกในชีวิตมึงที่โกนขนจักรแล้ให้
ใช่ ไม่เคยมีใครโกนให้เลย
อยู่ๆก็มีซีนคิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
พี่เขาจะเอาแล้วอันนี้เพิ่งบอกเฉย
เออกูรู้แล้วกูรู้กูรู้แล้วเสียงมันอยู่ข้างหู
พี่เขาจะจิ้มแล้วนะเว้ย ใช่ใช่ใช่
เออ
กำลังจะลงแล้วทอย
เออ
ทอย
ถอย
กำลังจะลงแล้วลงแล้ว
อ้าว ไอ้โคตรเจ็บอ่ะ อ้าวโห โคตรเอาอ่ะไอ้
กูบอกแล้ว
เต็มสิบเท่าไหร่เต็มสิบ
กูบอกแล้ว
โอ้เอาไปร้อยเอาไปร้อย
ทอยมันจะพูดไม่ได้เว้ยมันเจ็บจนพูดไม่ได้ตอนที่เขาตักแล้วตอนที่เขาหยุดมันตอนจะพูดได้ทอยจะไปไหนต่อวันนี้ฮะ ไปไหนต่อ
อ้าว อ้าวไอ้เจ็บทิ้ง
เสร็จแล้วผมเพิ่งเสร็จแล้วว่าทอย
สี่นาทีเอง
ยอดครับพี่
เรียบร้อยครับ
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โหทำไมไม่ทอยได้ไหมอ่ะบอกเลยทอยแม่งเจ๋งมากจากครั้งแรกแบบตรงรักแร้ไม่มีใครเขาต่างกันด้วย
เออ
ไหนทอยดิ
ยกไม่กล้าลงแขนอะ
นี่
ผมขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะในพวกแบบน้องๆที่มันร้องวีดวาดวีดวาดกระตู้ฮูกันตอนเด็กๆครูบอกครูตีน่องอย่าไปตีเลยตีข้อพับผมเลยดีกว่า
เฮ้ย
เอา เอาไม่เอาเรื่อง ไอ้ อันนี้แค่ตัวเอ๊ะแค่ตัวจุดไออะ ไอ เสร็จยังพี่
พี่ร้องไม่ได้พี่พูดไม่ได้อะ
คือเราจะเจ็บอย่างนี้ไปทำไมวะ
นั่นสิ
โอ้ย อุ้ยโอ้ยตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวเมื่อกี้ ผมจะจินตนาการให้เพื่อนๆทุกคนเห็นนะเราเคยฉีดยาตอนเด็กปะการฉีดยามันคือฉีดเข็มเข้าไปมันจะเจ็บตอนเข็มแทงเข้าไปใช่ไหมอันเนี้ยมึงเหมือนเข็มแทงอยู่อย่างนั้นอะเรื่อยๆอะ พี่เคยสักตรงข้อพับกันไหมครับ หูยเจ็บไหมพี่ตรงแขนพี่ร้องบ้างไหมพี่ ร้องเหมือนผมใช่ไหมโอเคนะผมไม่เก็บฟอร์ไว้นะ
เจ็บไหมคะ
เจ็บครับ ครับ
ราคาคือหนึ่งในจุดที่เจ็บ ขออวยพรก่อนเลยค่ะคนนี้
จริงเหรอครับ
ลบยิ่งกว่าสักอีกคุณนึกถึงแผลผิวไหม้อะค่ะแผลน้ำร้อนลวกมันลอกอะ
ตอนนี้ผมกังวลตั้งแต่มาสักแล้วยังไม่พอต้องไปกังวลตอนลบด้วยนะ
นี่ครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้มาทำการทดสอบว่า เรา อ๋อไม่เกี่ยวกันคลินิกเราอยู่ตรงนู้นเราจะมาทำการทดสอบหลังจากที่เราไปสักนี่เห็นป่ะตอนนี้มันใช้เวลาประมาณ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้ว เราก็เลยเข้าสู่คิวของการมาลบรอยสักแล้วเราจะทำให้ทุกคนรู้เลยว่าการสักหรือการลบรอยสักอันไหนเจ็บกว่ากัน
ตอนแรกอ่ะเขาจะให้แปะยาชาแต่ผมว่าไม่ต้องแปะเพราะตอนสักเราก็ไม่แปะยาชา
เออ
เออ
อยู่ที่นี่ครับ Gangnam Clinic Gangnam Clinic ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เขายิ้มแย้มกันทุกคน
เห็นได้ไงพี่เขาใส่แมส
แววตาพี่เขาไงแบบว่า
กินฟรีนะพี่
กินฟรีกินฟรี
จริงเหรอ
กินฟรี
อันนี้ใครเดินผ่านไปผ่านมาเข้ามาหยิบเราได้
ไม่ได้
มีรองรับลูกค้า
ที่กังนัมคลินิกด้วยถึงจะโอ้ย
ต้องเราต้องเสียงคุ้น
โอ้ยพี่เจ็บมากเจ็บมาก
อ้าวโห
ๆเอาเอาไม่เอาเรื่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เออ
คือสามารถลบรอยสักได้ทุกจุดเลยไหมครับ
ทุกจุดค่ะ
ทุกจุดเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจุดไหนเจ็บที่สุดครับสำหรับในการลบรอยสัก
จริงๆก็จะเป็นพวกส่วนตัวเนื้อที่แบบบริเวณอ่อนๆนะคะ
อ่า
จุดไหนที่เราสักแล้วเจ็บจุดนั้นเราเราก็จะเจ็บ
ใช่
แสดงว่าผมก็ไม่เท่าไหร่
บอกเลยว่าที่เรามาลบรอยสักที่กังนัมคลินิกเนี่ยเพราะเขาใช้เครื่อง PicoWay เครื่องสิบสามล้านนะพี่สบายใจได้มั่นใจได้หายห่วง
มั่นใจโอ้โหราคาระดับนี้
ใช่แต่ความเจ็บอะหนังยางมาพอดีเลย
โอ้ยจำความเจ็บวันนั้นได้ไหม
วันนี้เบากว่าวันนั้น
ให้น้องพี่ทำก่อนเพราะพี่มั่นใจว่ากายจะไม่เป็นอะไรเครื่องต้องสิบสามล้านในกาย
คนที่สักอยู่แล้วอยากจะลบรอยสักก็ดูไว้นะครับว่ามันเจ็บมันไม่เจ็บอะไรยังไงคือจริงๆแล้วเขาจะมีให้โปะยาชาด้วยแต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นเราก็เลยเลือกจะไม่โปะยาชาเลย
เอาเลย
นอนอย่างนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะนิดนึงนะขออนุญาตนะคะ
อันนี้แสงมันเข้าตาได้เลย
ไม่มองตรงแสงดีกว่าเพราะมันจะวาบค่ะ
ผมต้องควรทำยังไงบ้างครับ
เอาใส่
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยโอ้โหเลยมันจิกปะเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจะยิงแสงสีเขียวก่อนนะคะ อันนี้มันจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ นี่นะคะ ไหวไหมเอ่ย
สบายครับพี่ พอๆกับหนังยางเลย
จริงเหรอ
เบาเผื่อเบากว่าหนังยางด้วยเนี่ย
เห็น
เฮ้ยใบไม้หาย
ใบไม้หายเฮ้ยดีอ่ะ
คือมันต้องแบบอาศัยการทำแบบติดต่อต่อเนื่องหน่อยถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ประมาณกี่ครั้งแล้วเว้ย
อันนี้ก็คือเราจะตีประมาณขั้นต่ำค่ะมันอยู่ที่สิบครั้งขึ้นไป
อ๋อ
ทำได้แค่เดือนละหนึ่งครั้ง
อ่า
นี่ก็คือเสร็จแล้วสอบได้แล้วค่ะ
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
อันนี้สบายกว่าสักเพราะสักมันกี
เออมันเหมือนเข็มเมื่อกี้
แต่อันนี้มันจะเป็นแปะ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 
โอเคครับผมทุกคนนี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับในการสักหรือลบรอยสักอะไรเจ็บกว่ากันครับผมก็ติดตามชมในคลิปหน้านะครับผม
ลบสี่ลบสี่ลบสี่คน
เออเสร็จแล้ว
อันนี้ผมเอาออกได้เลยไหมครับ
อ่าเดี๋ยวจะทายานะคะ
อ่า
อันตัวนี้ที่ได้ไปต้องทาเจ็ดวันนะคะ
แสบไหมครับทาเนี่ยครับ
ไม่ไม่แสบ
อันนี้ห้ามโดนน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมครับห้ามโดนน้ำยี่สิบสี่ชั่วโมงเด็ดขาดใช้คำว่าเด็ดขาด
ถ้าโดนเกิดอะไรขึ้นพี่
มันอาจจะเปื่อยได้เราไม่อยากให้โดนในช่วงแรก
อ๋อ
ค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังยิง
แล้วผมต้องบอกข้อความสำคัญไปทางคลิปนี้เลยว่าแม่ลบแล้ว
พวกเราไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลกันแล้วเว้ย
ทำไมผมรู้สึกกลัวกว่าสักอยู่วะ กายเจ็บป่ะถามจริงๆกาย
ไม่ไม่มันทนมันอยู่ในระดับที่ทนได้
พี่รู้สึก
ไหวไหม
มันไหวพี่ มัน โอ้โห
เป็นไงบอลถ้าเทียบกับสัก
ทำไมผมไม่พอกันเลยวะ
จริงเหรอ
นี่จะเสร็จแล้วอ่ะ
แต่อันนี้ไวกว่าไวกว่าตอนจาก
ใช่ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
ไวมาก
สักคือสิบอันนี้คืออะไร
หก
เฮ้ย ไป
เฮ้ย
ไปต่อไปทอย
อุ้ยไอ้ทอยเออว่ากูอยากรู้ความรู้สึกมึงแล้วเนี่ย
โอ้โห
นิดนึงนะ
ตกใจไฟดูดมันเหมือนไอ้ไฟไฟที่เราแบบเล่นกันอะ
อ๋อ
เฮ้ยหายเลยว่ะทอย
อ้าวเจ็บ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 
จริงเหรอมันเจ็บ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยหายเลยหอยทอยหายเลย
เป็นไงบ้างถ้ารอยสักเต็มสิบ
อันนี้ผมให้ประมาณแปดเก้าแต่ว่ามันไม่ทรมานเท่าสักตอนเสร็จอะแสบนานกว่าตอนสัก อันนี้ผมเอาแขนลงนะ
อ๋อไม่ได้ค่ะต้องค้างอีกวันที่สี่ชั่วโมง
หนึ่งวัน
มันก็เป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวกูป้อนข้าวเองไม่เป็นไรเพื่อน
มาทุกคนเดี๋ยวผมถือกล้องให้
เออทำให้ไงครับ
เดี๋ยวอันนี้ดูตรงไหนอะไรก็ได้ค่ะ
ผมเลยไงดีผมเวียนหัวแล้วนะ
ตะแคงเหรอ
เดี๋ยวนอนหัวทางนี้ก็ได้เหรอหนึ่งสอง
โอ้ยแป๊บนึง
โอ้ย
กูชอบ
ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้โห เสร็จหรือยังครับ
จริงๆเขาให้ทายาชาทุกคน มันไม่เจ็บอย่างนี้ แต่เราทำการทดลองเพื่อให้รู้
อ่ะแล้วระหว่างสักกับลบอ่ะ
โอ้โหไอ้ลบเจ็บกว่า
แต่สำหรับผมผมสักลบไม่เจ็บเท่าสักว่ะ
ใช่ใช่ผมก็
ลบไม่เจ็บเท่าสัก
โอ้ย
เสร็จแล้ว
โอ้ย
ดูเลย
เก่งมาก
นี่
เก่งมากไหม
ไม่แต่ตอนนี้แสบ
ใช่ใช่
แสบ
ส่วนใหญ่ก็จริงๆเราก็อาจจะมีประคบเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถ้ามียาชามันก็จะช่วยได้เยอะ
แต่พิสูจน์แล้วว่าข้อพับเป็นอะไรที่อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลยจริงๆ
สักเต็มสิบอันนี้เท่าไหร่
สิบสาม
โอ้โหทะลุ ทะลุ
แต่ถ้าทายาชาไม่เจ็บพี่เชื่อเลยเพราะว่าพี่เคยแบบเลเซอร์นู่นนี่นั่นหรือฉีดโบท็อกฉีดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอแบบมียาชากับไม่มียาชาคนละเรื่องเลย
ให้เพิ่มขึ้นไหมคะ
ไม่ครับ
ประมาณนี้เหรอ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เย้
โอ้ยทุกคนกับการรีวิวของเราที่เรียกว่าการสักและการลบรอยสักแล้วกัน
อ่า
ว่าไหนมันเจ็บกว่ากันสรุปว่า
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
เออ
เจ็บแต่เพิ่งเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่ม
ไม่สำหรับผมผมว่าสักเจ็บกว่า
ของพี่จะเป็นสองแบบแบบที่ลบรอยแผลเป็นกับลบรอยสัก
อ่า
ลบรอยสักเจ็บกว่า
เจ็บกว่าสักของกาย
สักเจ็บกว่า
อ่า
เพราะว่าสักมันตลอดเวลา
ตรงท้องน้อย
แต่ไม่ต้องกังวลไปเว้ยทุกคนมาทำจริงๆมันไม่ได้เจ็บอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะมีการทายาชาทายาชาแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการต่างๆบอกเลยว่าเครื่อง สิบสาม ล้านบาทของที่นี่สุดยอดมาก
เพราะว่ามันเป็น
คลื่นแสง Pico Second Laser
วิธีการทำงานครับมันจะไปฟื้นฟูผิวปรับสภาพผิวในเซลล์ชั้นนั้นๆให้มันออกมาฟูเหมือนเดิม
นี่สุดยอดแล้วทั้งแบบรอยแผลเป็นของเราหรือแม้กระทั่งรอยสักของเรามันก็จะจางหายไป
และนอกจากนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำครับสำหรับใครที่ add ไลน์กังนัมคลินิกมานะครับ
เพราะว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยมีโปรโมชั่นครับผมแจกฟรีลบรอยสักลบแผลเป็นสองนิ้ว
หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ครับ
และสามารถไปใช้บริการได้ที่กังนัมคลินิกสาขาสยามสแควร์วันชั้นหกซีคอนศรีนครินทร์ชั้นสามและก็ซีคอนบางแคชั้นสามได้เลยครับผมตรงไลน์แอดที่จะมารับสิทธิ์อย่าลืมนะใส่แอดคาราบาวด้วยแอดคาราบาว
ถ้าไม่มีแอดแอดไม่เจออดอดลบนะอดลบฟรีนะเว้ยผมถ้านึกถึงเลเซอร์นะครับให้นึกถึงกังนัมคลินิก
ใช่ครับผมราคาจับต้องได้ด้วยมาทุกคนมาเสริมสวยเสริมหล่อกันให้เฟี้ยวไปเลยครับและครั้งหน้านะครับทุกคนอยากให้พวกเรา The Snack ไปทดลองอะไรอีกไปพิสูจน์อะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะครับแชร์ออกไปด้วยจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
รุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่สแน็คของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่สแน็คของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบ